ขอโทษค่ะครู
ครูแน็กคะถึงเวลาคาบเรียนแล้วนะคะ ชะเง้อตามเหมือนหมาหิวกระดูกเลยนะ
เปล่านะคะ
แต่ถ้าเธอจะมองก็ไม่แปลกหรอก เพราะคุณแน็กเขาทั้งหล่อทั้งเก่ง แต่เสียดายนะ เขามีเมียแล้ว ฉันนี่ไงเมียคุณแน็กอะ
เมีย
ก็ใช่ไง เราสองคนคบหาดูใจกันอยู่ แต่ที่ไม่เปิดเผยเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้ใครต่อใครเขารู้เรื่องระหว่างเราสองคน แต่ที่ฉันบอกเธอเนี่ย เพราะว่าฉันรู้ไงว่าเธอคิดยังไงกับคุณแน็กอะ ไปสอนนักเรียนได้แล้วไป มานั่งหน้าสลอนอะไรตรงนี้ไปเรียนซิ เนี่ย รู้เรื่องฉันกับคุณแน็กแล้วก็เงียบปากไว้นะอย่าไปบอกใคร คุณแน็ก
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน
สวัสดีค่ะผอ.วันนี้แต่งตัวหล่อมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณแน็กโรงเรียนใหม่เนี่ยทำให้คุณแน็กสอนสบายขึ้นไหมครับ
ครับ ผมต้องขอบคุณในความกรุณาของผอมากๆเลยนะครับ
โอ้โห ไม่เลยครับทางโรงเรียนเราเนี่ยต้องขอบคุณคุณครูแน็กมากกว่านะครับที่เป็นครูที่เก่งและดีขนาดนี้เป็นเกียรติของโรงเรียนจริงๆครับ
ลืมมารยาทไว้ที่บ้านหรือไง นี่ผอ.เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้
สวัสดีค่ะคุณบอย
เรียกผอ.สิเรียกคุณบอยอะไรล่ะ
โอ้ยผมไม่ถือหรอกครับ ว่าแต่คุณครูนักศึกษาจบใหม่เนี่ยเป็นไงบ้างสอนเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยมากค่ะ
ผอ.อ่ะเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ
ขอเอาหน้าครูมะเหมี่ยวผมไม่ถือหรอก งั้นเดี๋ยวผมขอเชิญคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยกลับไปสอนก่อนนะครับผมขอคุยธุระกับครูแน็กแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
คุณแม่คะผอให้ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ หลับอยู่แล้วเนี่ย ปลุกดีกว่า เดี๋ยวคุณแน็กไม่ได้กินข้าว คุณแน็กคะ คุณแน็กคะ คุณแน็ก
คุณนะ ทำอะไรกันอ่ะ
คุณมะเหมี่ยวคะ เมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุนะคะ
มะเหมี่ยว ทำอะไรของคุณอ่ะ
คุณแน็กนั่นแหละทำอะไรคะ
คือเรื่องเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นอุบัติเหตุ แต่อีกอย่าง ผมไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้คุณฟังทั้งนั้นนะ
นี่คุณแน็กหมายความว่ายังไงอะ
ก็เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ทำไมผมต้องอธิบายให้คุณฟังด้วยอ่ะ
คุณแน็กพูดแบบนี้ได้ไง แล้วที่ผ่านมามันคืออะไรคะ มะเหมี่ยวทำดีกับคุณแน็กทุกอย่างอะ คุณแน็กเลิกโกหกเถอะค่ะเพราะว่ามะเหมี่ยวอะ บอกเมยหมดแล้ว ว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน
ใช่ค่ะ คุณแน็กไม่ต้องโกหกหรอก ฉันรู้เรื่องราวของคุณแน็กกับคุณมะเหมี่ยวแล้วค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เป็นสาเหตุทำให้พวกคุณทะเลาะกันน่ะ คุณมะเหมี่ยวคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันแค่มาตามครูแน็กไปกินข้าวค่ะ ตามคำสั่งของผอ.อะ ขอตัวนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คุณแน็กจะตามมาทำไมคะ เดี๋ยวครูมะเหมี่ยวเข้าใจผิดนะคะ
นี่ไม่คิดจะฟังกันบ้างเลยเหรอ เจ็บมากไหมอ่ะ ขอโทษนะ ที่เมื่อกี้ผมช่วยคุณมาไม่ทัน
เท่าไหร่คะครูค่าเรียนพิเศษลูกฉันเนี่ย
พันพันเจ็ดอ่ะ
คนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยเป็นครูทั้งทีทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะนี่คงไม่ได้สอนห้องลูกฉันใช่ไหมคะฉันไม่ยอมนะฉันจะให้ลูกย้ายห้องนะคะถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่น่าเลย เนี่ยเหรอคนเป็นครู
มาแล้วเหรอ ใหญ่หน้าด้าน ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าหน้าตาซื่อๆใสๆจะร้ายขนาดเนี้ย นี่มาทำงานหรือมาผู้ชายกันแน่
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ที่นี่โรงเรียนนะใครเป็นคนทำ
ก็เมยนะสิคะผอ.สงสัยคงอยากได้ผู้ชายดีๆอย่างคุณแน็ก ก็เลยทำเรื่องน่าเกลียดแบบเนี้ย
ไม่จริงนะคะ
เลิกแถได้ละ ฉันรู้นะ ว่ารูปพวกนี้เธอก็เป็นคนถ่าย เพื่อที่จะแบล็กเมล์คุณแน็ก ฉันเลยอยากเห็นหน้าพ่อแม่พี่น้องของเธอจริงๆ ต้องโตมาในครอบครัวแบบไหนหรอสอนลูกสอนหลานแบบไหน ลูกหลานถึงได้ทำตัวไร้ยางอายแบบเนี้ย
ก็หน้าแบบนี้ไง
หมายความว่าไงคะ
ก็ฉันคือพี่ชายของคนที่เธอเพิ่งด่าว่าไรยางอายไปเมื่อกี้ไง
พี่ชาย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นน้องสาวผอ.แต่เขาก็ทำตัวไม่ดีไม่ใช่หรอคะ
มันไม่ดียังไง ก็คุณแน็กเนี่ยคือคนที่ฉันทาบทามให้มาเจอกับน้องสาวของฉัน
ฮะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับผอ
โอ้ยอยู่กันสองคนเนี่ยไม่ต้องเรียกว่าท่านผอ.หรอก
ครับพี่ว่าแต่พี่มีอะไรอ่ะ
เป็นไงน่ารักไหม
อะไรน่ารักพี่
เอาก็เมยไง
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมนี่ยังไงวะ
น่ารักเหมือนเดิมไง
<laughs> ว่าแต่พี่อุตส่าห์ให้เมยมาทำงานที่นี่แล้วนะทำไมแกเย็นชากับน้องสาวพี่จังวะ
ก็เหมือนเมยเขาจำผมไม่ได้อ่ะ ผมก็ไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงอ่ะ
เฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ยเจอกันครั้งแรกก็ตกหลุมรักเขาเจอกันรอบสองเขาจำไม่ได้อีกโอ้
อืมพี่ไม่ต้องมาแซวผมเลย ไหนๆผมก็มาทำงานที่โรงเรียนพี่แล้วเนี่ย ยังไงพี่ก็ต้องช่วยผมจัดการเรื่องน้องสาวพี่ให้ได้
โอ้ย พี่จัดการให้ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเมยเนี่ยมาอยู่ที่นี่ในฐานะครูเรื่องนี้แกต้องจัดการเอาเอง
แล้วทำไมพี่ไม่บอกคนอื่นไปอ่ะ ว่าเมยเป็นน้องสาวพี่อ่ะ
โอ้ยไม่จำเป็นต้องบอกหรอก เรื่องเนี้ยคนไม่รู้นะดีแล้วจะได้ไม่ต้องทำตัวหลายมาตรฐาน ว่าแต่แกนั่นแหละ อย่าโป๊ะแล้วกัน อยากทำอะไรก็รีบๆทำขอเตือนไว้เลยนะเว้ย น้องสาวพี่เนี่ยคนจีบเยอะนะเว้ย
อืม ผมไม่กลัวหรอก
อ่ะไม่กลัวพูดเสร็จแล้วก็เชิญคุณแน็กไปสอนได้แล้วครับ
ครับท่านผอ
เคยเจอตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ทำไมเมยไม่เห็นจำได้เลยอะ
ก็มันนานมาแล้วเธอจะจำไม่ได้ก็ไม่แปลกหรอกโก้แบบเธอเนี่ย
แต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คุณมะเหมี่ยวเป็นแฟนกับคุณแน็กอะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่ใช่นะครับ
คุณแน็กจะไปไหนคะ
นี่คุณบอกอะไรกับเมย
มะเหมี่ยวก็แค่บอกว่ามะเหมี่ยวเป็นเมียคุณแน็กไง
นี่ เราไปคบกันตอนไหน
แล้วที่ผ่านมาเราไม่ได้คบกันหรอคะ ฉันทำดีกับคุณ คุณก็ทำดีกับฉัน ฉันซื้อของให้คุณ คุณก็ซื้อของให้ฉันไม่ใช่หรอ อีกอย่างหนึ่งเราคุยไลน์กันทุกวันน่ะ แบบนี้ไม่เรียกว่าคบหรอคะ
เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานครับ คุณทำดีกับผม คุณจะให้ผมทำเลวกับคุณอย่างนั้นเหรอ แล้วที่คุณซื้อของให้ผม ผมซื้อให้คุณ ก็เพราะว่าเป็นการตอบแทน ผมเกรงใจคุณน่ะ แล้วอีกอย่าง การที่เพื่อนร่วมงานจะไปกินข้าวด้วยกันมันก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องที่เราคุยไลน์กัน เราก็คุยกันแค่เรื่องงาน เรื่องแผนการสอน เรื่องนักเรียน แค่นั้นไม่ใช่เหรอครับ ผมจะบอกคุณให้นะว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณเลย
คุณแน็กเลิกโกหกตัวเองเถอะค่ะ ตั้งแต่มีนางเมยเข้ามา คุณแน็กก็เปลี่ยนไป ถ้าไม่มีมันสักคนอ่ะ คุณแน็กก็คงยอมรับแล้วว่าคุณแน็กรักมะเหมี่ยว มะเหมี่ยวจะไปจัดการมัน
หยุด ผมขอเตือนคุณไว้เลยนะ ว่าคุณอย่ามายุ่งกับเมยอีก แล้วผมจะพูดอีกครั้งนะ ว่าผมไม่เคยคิดอะไรกับคุณเลย
งั้นแสดงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเธอเป็นคนทำทั้งหมดเลยใช่ไหม
พูดแบบนี้ ก็เข้าข้างน้องสาวตัวเองสิคะ
ฉันไม่ได้เข้าข้างน้องสาวของฉัน แต่สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่เนี่ยเธอกำลังคิดไปเอง และไอ้รูปพวกเนี้ย ถ้าให้ฉันเดานะ ก็คงเป็นนอกเวลางานแล้วก็นอกโรงเรียนใช่ไหม อีกอย่างนะมะเหมี่ยว สิ่งที่ฉันรับไม่ได้เลยที่สุดคือเธอทำร้ายน้องสาวของฉัน เธอควบคุมอารมณ์ยังไม่ได้เลยแล้วจะไปสอนนักเรียนได้เหรอ ในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้ ฉันขอไล่เธอออก
เออ ออกก็ออกไม่ได้อยากอยู่หรอกโรงเรียนมาตรฐานต่ำๆแบบเนี้ย ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าคนแบบฉันนะ ไม่งอพวกแกหรอก
ครูเมยครับ ทีนี้ครูเมยรู้ยังครับ ว่าผมโสดอ่ะ
อืม นี่มันเวลาทำงาน ค่อยไปจีบกันหลังเลิกเรียนนู่น
ได้ครับพี่ชาย อุ้ยผอ
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาทำฉันให้ไหว
อืมจริงๆเลย
หวั่น เห็นเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไปทั้งใจ ภาพเธอข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้แกล้งทำซ้ำอ้อยสุดแล้วก็สุดแล้วใจ แค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหมอยากทดลองมาเป็นคู่กัน